ผู้ชมพูดถึงน้องโบเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะนี่ไงเธอมางานเมื่อวานเปิดตัวหนังต้องบอกว่ากุ๊กกุ๊กกู
จ้ะ
อ๋อหนังผี
สวยขนาดนี้
ใช่นะคะชื่อเรื่องว่าอนงค์ค่ะ
เล่นหนังผีเหรอ
แต่ก็รักนะจ๊ะ
เรื่องนี้นะคะก็ได้โบเมลดามารับบทเป็นผีสาวแสนซนนะคะ
หน้าใสมาก
จนมาเจอพระเอกจี๋ สุทธิรักษ์อดใจไม่ไหวนะคะน่ารักมากจีบผีเป็นแฟนไปเลย
เฮ้
โดยหนังเรื่องนี้นะคะเป็นการกลับมากับอีกครั้งนะคะในรอบ
ย
17 ปีของพี่เอสแฟนฉันค่ะดังนั้นนักแสดงลูกรักอย่างแจ็คแฟนฉันก็ต้องมาแจมค่ะ
อืม ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยฮากับหนุ่มไทม์ไทยนะคะเจ้าของท่าเต้น Hit Me Up อันลือลั่นค่ะซึ่งเขาก็เนรมิตงานให้เป็นบ้านผีสิงนะคะแต่ไม่ดูกุ๊กกรูเพราะว่าแฟนคลับมาเยอะมากรวมไปถึงช็อตนี้คุณผู้ชมช็อตที่ดิฉันตายไปเลยค่ะ
อืม จ้ะ เออ
จ้า
คุณอเล็กธีรเดชนี่ค่ะ
โอ้
ไอ้เต้าอเล็กหอบดอกไม้มาเซอร์ไพรส์
ย
โบเขาชอบดอกไม้
นะคะ สาวโบก็แบบว่าทำเชิดเลยนี่สวยมากสักพักสักพักยกโทรศัพท์มาเซลฟี่โอ้โห
ชนะ อืม
ไหนๆก็งานหนังใหม่ของลูกสาวพี่กระเทยน้องโบเมลดาทั้งทีนะคะพี่แจ๊กกะลีนก็ไม่พลาดค่ะก็คือไปยินดีด้วยนะคะพร้อมกับคว้าตัวมาสัมภาษณ์ด้วยความคิดถึงค่ะ
ค่ะ
แม้ว่าหัวจะกระเซิงนิดนึงเพราะว่าคนเยอะมากนะคะงานนี้ว่าย่อก็มาค่ะ
เออ โอ้
เออ
หอมแก้ม
โ
โอ้ยโอ้
กันก็มี
ห
ยโอ้ย
เออ
ค่ะ แถมสาวโบยังถือโอกาสครั้งนี้นะคะขอแจงดราม่าที่ชาวเน็ตไม่ปลื้มกับช็อตที่มันเป็นไวรัลค่ะตบหัวพี่เล็กเนี่ยคลิปนี้แหละค่ะ
อ่
อ๋อ
คือจริงๆน้องอธิบายบอกว่าเป็นพี่อเล็กเนี่ยให้ทำคอนเทนต์เหมือนแบบว่าหึงอาหารนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นพี่อเล็กเนี่ยให้ตบถึง2ทีด้วยกัน
าคลิปนี้ คือพี่อเล็กสั่งว่างั้น
ค่ะ
นะคะก็คือว่างานนี้สาวโบก็อ้อนนะคะบอกว่าพี่ค่ะพี่กระเทยพี่ชาวเน็ตทั้งหลายยังไงคือเข้าใจหนูหน่อยหนูรักพี่อเล็กที่สุดชีวิตจริงไม่มีตบตีแบบนั้นแน่นอนจ้า
เอ้
ไปดูสัมภาษณ์น่ารักน่ารักกันดีกว่าค่ะ
ย
ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะคะดีใจที่พี่อเล็กเขามายินดีด้วย
เออ <laughs> ขอบคุณค่ะดีใจที่แม่มา
ช่วยหลอกผีให้พี่ดูกลัวหน่อยสิ1 2 3
แฮ่ แฮ่
น่ารักมากนะคะ
แฮ่
อันหนึ่งที่ตบหัวกันเป็นดราม่านะอธิบายหน่อยสั้นๆ
จริงๆอ่ะมันก็ มันไม่น่าจะเป็นดราม่าด้วยซ้ำนะ เพราะว่า ความถ้าพูดใน part ของโบอ่ะโบกับพี่เล็กอ่ะ
เล่นแบบนี้กันอยู่แล้ว
คือ ใช่แล้วก็อันนั้นนะพี่เล็กบอกให้ทำก็มีคนไปจริงจังว่าแบบเป็นรุ่นน้องไปตบหัวแฟนได้ยังไง เราก็มานั่งคิดว่า แฟนกันน่ะ มันมีกาลเทศะประมาณนึง แต่พอถึงช่วงเวลาที่ต้องสนุกกัน ก็คือสนุกดูสนุกสนุกค่ะ ชีวิตอย่าเครียดมากเนาะ
ชีวิตจริงเราแต่ใดๆรักโบนะคิดถึงนะสวัสดีค่ะ
ไม่ขอบคุณค่ะจุ๊บๆหน่อยจุ๊บหน่อย
นะ
สระผมหรือยังให้เขาจุ๊บหัวสระผมหรือยัง
นางเอกว่าที่ร้อยล้านเขามาหอมกระหม่อมฉัน
เอ
เออเป็น
แล้วจ้า
อ
ฉันก็ต้องปังแล้วแหละก็ต้องถูกเลขมั้งแหละ
ไงล่ะ ทำดีนะจ๊ะยายโบนี่ถือว่าเป็นลูกสาวของพี่กระเทยได้
ค่ะ
น่ารัก
นะอีก